โอ้ย ทำไมโยนเลยใส่บิง โอ้โห ไวเปอร์ ขยันโยนพิษใส่มากเลย
<laughs> อะไร
ไวเปอร์
ว่า
ไวเปอร์
มีอะไร
ไวเปอร์แกล้ง
แกล้งอะไรก่อน
แกล้งบิงอะ
อะไร
โยนพิษใส่บิงอะ
ฮัลโหล
หลายทีแล้ว
ใช่แล้ว ใช่แล้วครับอันนี้ไม่ใช่แล้ว fake news ครับ
หลายทีแล้วหลายทีแล้วไวเปอร์อะ
หลายเทือกแล้วหลายเทือกแล้ว
หลายเทือกแล้วหลายเทือกแล้ว ไอ อะไรอะอะไรอีกอะฟีนิกซ์อีกเหรอ
นี่ไง
เฮ้ย ไอ ขึ้น assist ให้เขาแล้วมั้งนะ
Oh my god.
ฝั่งนั้นก็ไม่มีไวเปอร์อะมันฝั่งไวเปอร์ฝั่งนี้อะ
อะไร
นี่ก็ นี่แกล้งบิงอะ นี่แกล้งบิงอะ
อะไร
โอ้
จริงอยู่เลยฮัลโหล
โห
ดูใส่ร้าย
โยน ไม่โยนอะไร
เราเป็นอะไรก็ผิดตลอด
โยนอะไรมาดูพี่คิวดิทุเรศ เล่นทีไม่ใช่ คนนั้นไม่ได้คุย
ไอ้คน นั้นน่ะชื่ออะไรวะไอ้เนี่ยที่มันเล่น
นิกอีกแล้วใช่ไหม
แต่นั้นยิงกับเจสอยู่ฮัลโหล
พี่โต้งเลยมาโยนอะไรใส่บิงอีกแล้วเนี่ย
ฝั่งนั้นมีฟินิกซ์ใจเย็นนะ
ไม่จริงอ่ะนิกนั่นแหละ
ใจเย็นนะ
นิกนั่นแหละ
ฮัลโหลยิงกับเจส
ไม่ต้องมาหัวเราะเลย นิก หลายเตื้อแล้วนะนิก
อะไร
หลายเตื้อแล้วนะ เนี่ย หลักฐานชัดเจนเลย
โหล
ไม่ต้องเลยไม่ต้องมาลงมาโหลอะไรทั้งนั้นอ่ะ
เอาฟินิกซ์กับพีก็ต้องแฟดใช่ปะ
เขาจงใจแฟดใส่บิงอ่ะ
You and me
เอาอีกแล้วนะ นี่จะบิงตายเลยเนี่ย
ตามบิง
สะบัดแม่งก็ไม่หายบ่อด้วย
เฮ้ยไอ้นี่ไง ปล่อยกูไอ้เล็ก ทำดีมากปิง
โกรธโกรธไม่คุยด้วย ไอ้อะไรยังไงใหญ่มันจะยังไงอะ
ช่วยไงมันยืนอยู่หน้านั่น
ช่วยอะไรอะเนี่ย
ไม่ออก สวย การเตะที่ดี เป็นการเตะที่ดี
นี่
เฮ้ยเหยียบมาเปิดเก็บสามเลยวะเฮ้ย
โดนแกล้งอ่ะทุกเกมเลยอ่ะ
ฮัลโหลฝั่งนั้นมีฟินิกซ์ดูดี
ไม่ต้องเลยฟินิกเรานี่แหละ มาแล้วเอาบรีชมาฆ่าบิงอีกแล้วน่ะ
ฮะมีฆ่าเพื่อนได้ไงวะ
<laughs> เดี๋ยวก็รู้ ทำได้ทุกวิถีทางอ่ะ
อะไรอย่างนั้นน่ะ
เนี่ยนี่ยังไงนี่ไงวิธีที่เขาจะแกล้งเราได้น่ะ ช่วยด้วย เอาอีกแล้วนี่แล้วบิงเจอโอ้โห ขึ้นอาจิตฝั่งหนูด้วยปะเนี่ยฮัลโหล
อะไรผิดอีก
นี่ก็
skill ก็ใส่ ทำอะไรไม่ทำอะไรเลยฮัลโหล
ตัวดีไอตัวดี
ปีดฝั่งนู้นหรือเปล่า
มีที่ไหนอะ เนี่ยเห็นนะ skill เมื่อกี้ เล่นตัวไหนก็แกล้งไม่ได้
ซ้ายเลยบูม
ทุกตัวทำได้ไงวะโคตรเก่งเลยเรื่องแบบเนี้ย
แค่อะไรวะ skill ใส่ฟินิกซ์ก็ผิด
เรื่องแบบเนี้ยโคตรเก่งเลย
ดูกันแล้วคนดูตัดสินกันแล้วคนดูเฮ้ย
นิก <laughs> จงใจแล้วเมื่อกี้อ่ะจงใจแล้ว
ช่วย
ช่วยอะไรอ่ะ
เอาช่วยก็ผิดช่วยก็ผิด
ผู้เล่นคนที่6ปะเนี่ย เอาอีกแล้ว
<laughs> มีกระโดดทำไมมิง
ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ โดนแม่ทุกอย่างเลยเอ้ย
มีกระโดดทำไมตรงเลยเฮีย
มันยังไงมันเป็นยังไงเนี่ยชัดเจนเลยเนี่ยชัดเจนเลยมันเป็นยังไง
ไปอะไร
มันเป็นยังไง
แล้วบิงมาแล้วมาแล้ว
ไม่สนแล้วไม่สนแล้ว เออเอาอีกดิเอาอีกดิอ่ะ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 เออเออ
สู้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 
ตายไปด้วยกันเนี่ย